มาดูครับไอ้มาร์ค ขับรถไถจมครับ
บอกไว้ว่าตอนผมบอกไปมันจะจมแล้วทีนี้
รถไถจมครับพี่น้อง เสร็จงานพอดี มาร์ค เฮ้ย ไม่ใช่คานโน้นไอ เอามัดไป มัดยาวๆหน่อย ไม่พอไม่พอ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ก็ เสร็จไปแล้วครับ25 ไร่ ไม่ได้หรอก เบาเบาเบา มายกผ่านขึ้นเฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว มัดไหมมัดไหมเฮ้ย เพิ่งมัดแบบไหนวะ โซ่สั้นหน่อยครับไม่มีสลิงยาวมาก็เลยต้องมัดกับปาก เบาเบาเบา เองคิดว่าอยู่ไหมนะมัดแค่นั้นน่ะ ไม่ต้องไปล็อกล้อเองใส่เกียร์หนึ่งไปดิเดี๋ยว พอพอ เอาพอพอ พอพอเดี๋ยวใส่เกียร์สองไป เอามาเอานั่นออก เรียบร้อยครับมาร์คใส่เกียร์สองบินมาทางนี้เลย เดี๋ยวก่อน สูงเกินสูงเกิน ใส่เกียร์สองบิดมานี่เลย บิดไปนู่นเลย